ภูมิปัญญาจากอดีตนะครับสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างมากในการช่วยลับคมความคิดของเราในยุคปัจจุบันได้ ในการนำเสนอชุดนี้เราจะมาสำรวจกันในเรื่องของมูลยมกครับ ซึ่งเป็นแนวทางอันลึกซึ้งในพุทธปรัชญา ที่อาจจะมาท้าทายวิธีคิดแบบเดิมๆของเราเลยก็เป็นได้ ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารที่มากมายในทุกวันนี้คำถามสำคัญก็คือ เราจะสามารถคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ให้กระจ่างชัดที่สุดได้อย่างไร และคำถามนี้นี่เองครับ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นนำเราไปสู่การทำความรู้จักกับมูลยมก ซึ่งเป็นเครื่องมือในการสร้างความชัดเจนทางความคิด สำหรับการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจในระบบการใช้เหตุผลอันเป็นเอกลักษณ์นี้ เราจะสำรวจผ่านหัวข้อทั้งหมด 6 ส่วนด้วยกันครับ ตั้งแต่ที่มาที่ไปจนถึงเป้าหมายสูงสุดของการฝึกฝนทางความคิด ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันที่ตัวเนื้อหานะครับ เรามาทำความเข้าใจในบริบททางประวัติศาสตร์กันสักนิด ว่าการศึกษาคัมภีร์นี้เริ่มต้นขึ้นในประเทศไทยได้อย่างไร เรื่องราวต้องย้อนกลับไปที่ประเทศพม่าครับ ซึ่งในยุคนั้นถือเป็นศูนย์กลางองค์ความรู้พระไตรปิฎกที่ลึกซึ้ง จนกระทั่งในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ 25 พระภิกษุสองรูป คือพระสัทธรรมโชติกะ และพระเตชินทะ ได้เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อเผยแผ่องค์ความรู้พระอภิธรรม การมาของท่านทั้งสองจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นบทใหม่ของการศึกษาพระอภิธรรมในประเทศไทยนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าคัมภีร์ที่ท่านได้นำมาเผยแผ่ด้วยนั้น คืออะไรและมีหลักการที่สำคัญอย่างไร ชื่อยมกมีความหมายที่ตรงตัวเลยครับว่าคู่ ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของโครงสร้างทั้งหมดเลย แนวทางนี้ไม่ได้มีไว้ให้เพื่อข้อมูลเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการทดสอบความเข้าใจอย่างเข้มข้นด้วยชุดคำถามแบบคู่ ที่ออกแบบมาอย่างรัดกุมมากๆ เพื่อขจัดความคลุมเครือและสร้างความกระจ่างชัดในระดับสูงสุด แล้วแนวทางแบบคู่ที่ว่านี้สร้างความแม่นยำขึ้นมาได้อย่างไรคำตอบก็อยู่ในรูปแบบการถามตอบที่เป็นระบบครับ ซึ่งทุกๆ แนวคิดจะถูกนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดผ่านกระบวนการ 4 ส่วนด้วยกัน กระบวนการจะเริ่มต้นด้วยส่วนแรกที่เรียกว่า อนุโลมปุจฉา หรือคำถามตามลำดับครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการตรวจสอบ โดยจะตั้งสมมติฐานขึ้นมาก่อนว่า แนวคิดกมีความสัมพันธ์กับแนวคิดขออย่างไร จากนั้นก็จะตามมาด้วยปฏิโลมปุจฉา หรือคำถามย้อนลำดับ ซึ่งเป็นการพลิกมุมมองครับ โดยจะสลับด้านของแนวคิดเพื่อทดสอบว่าความสัมพันธ์ที่ตั้งไว้ในตอนแรกนั้น เป็นจริงในทางกลับกันด้วยหรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นการตรวจสอบให้รอบด้านที่สุดเลยครับ เมื่อนำทั้งหมดมารวมกันก็จะได้กระบวนการที่สมบูรณ์ครบทั้ง 4 ส่วนครับ คือการถามตามลำดับแล้วตอบ จากนั้นจึงถามย้อนลำดับแล้วก็ตอบอีกครั้งหนึ่ง ด้วยขั้นตอนที่รัดกุมแบบนี้นี่เอง ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแนวคิดต่างๆ ถูกสำรวจอย่างรอบด้านที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การอธิบายแบบนี้อาจจะยังฟังดูเป็นนามธรรมอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างจากในคัมภีร์กันเลยดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าแนวทางอันยอดเยี่ยมนี้ทำงานอย่างไรในทางปฏิบัติจริง ในคัมภีร์ได้ตั้งคำถามตามลำดับหรืออนุโลมพุจฉาไว้ว่า เยเกจิกุศลธรรมา สัพเพเตกุศลมูลาติ ซึ่งแปลได้ว่า สภาวะที่เป็นกุศลทั้งหมด เป็นรากเหง้าของกุศลด้วยใช่หรือไม่ คำตอบที่ให้ไว้ก็มีความแม่นยำมากครับว่า ตีเนวะกุศลามูลานิ อเวเสสากุศลธรรมา ณกุศลมูลา เป็นการชี้แจงให้เห็นภาพชัดเจนว่า รากเหง้าของกุศล3อย่างนั้น จัดเป็นรากของกุศลก็จริง แต่สภาวะที่เป็นกุศลอื่น ๆ ที่เหลือ ไม่ได้เป็นรากของกุศลเสมอไป นี่เป็นการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนให้กับคำทั้งสองคำนี้ครับ จากนั้นก็มาถึงคำถามย้อนลำดับหรือปฏิโลมปุจฉา โดยจะมีการสลับคำศัพท์เพื่อถามย้อนกลับไปครับว่า เยวปนะกุศลมูลา สัพเพเตธัมมากุศลาติ หรือก็คือ แล้วรากเหง้าของกุศลทั้งหมด เป็นสภาวะที่เป็นกุศลด้วยใช่หรือไม่ สำหรับคำถามย้อนกลับนี้คำตอบนั้นเรียบง่ายและชัดเจนมากครับ นั่นก็คืออามันตาที่แปลว่าใช่ ทีนี้เมื่อนำคำตอบของทั้งสองคำถามมาพิจารณาร่วมกัน ก็จะเห็นบทสรุปของความสัมพันธ์ที่แม่นยำระหว่างสภาวะที่เป็นกุศล และรากเหง้าของกุศลได้อย่างสมบูรณ์ ปราศจากความคลาดเคลื่อนใด ๆ เลย เมื่อเราเข้าใจหลักการของมูลยมกกันแล้ว ทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจในคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกันดูบ้างครับ นั่นก็คือธัมมยมก ซึ่งใช้โครงสร้างแบบคู่ที่คล้ายกัน แต่มีเป้าหมายในการวิเคราะห์ที่แตกต่างกันออกไป ธัมมยมกก็จะเน้นไปที่การเกิดขึ้นพร้อมกันของสภาวะที่ต่างชนิดกันครับ ยกตัวอย่างเช่น ขณะที่กุศลธรรมซึ่งเป็นสภาวะภายในจิตใจกำลังเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนั้นจะไม่มีอกุศลธรรมเกิดขึ้นร่วมด้วย แต่สามารถมีอัพยากตธรรม คือรูปหรือกายที่มีกิริยาอาการภายนอกเกิดขึ้นพร้อมกันได้ ซึ่งนี่เป็นการแยกแยะระหว่างเหตุภายใน กับการแสดงออกภายนอกที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนั่นเอง หากเปรียบเทียบกันโดยตรงก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่ามูลยมกจะเน้นความสัมพันธ์ในเชิงที่เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ว่าแนวคิดหนึ่งครอบคลุมอีกแนวคิดหนึ่งทั้งหมดหรือไม่ ในขณะที่ธัมมยมกจะเน้นไปที่การเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันของสภาวะที่แตกต่างกันณเวลาเดียวกัน มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มมีคำถามแล้วนะครับว่า แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของการฝึกฝนแนวทางความคิดที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเช่นนี้ คืออะไรกันแน่ หัวใจสำคัญของวิธีการแบบยมกก็คือการเป็นเสมือนสนามฝึกฝนทางความคิดครับ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างจิตใจที่สามารถคิดได้อย่างเฉียบคม และเป็นระบบ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างรากฐานความเข้าใจที่มั่นคง ซึ่งจะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุด นั่นก็คือการเกิดปัญญานั่นเองครับ และรากฐานที่ว่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความเชื่อนะครับ แต่เกิดจากการตรวจสอบอย่างเป็นเหตุเป็นผลครั้งแล้วครั้งเล่า จนความเข้าใจนั้นชัดเจนและมั่นคงเหมือนกับเสาหลักของอาคาร นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นปัญญาที่แท้จริง ในยุคสมัยที่ข้อมูลข่าวสารมีอยู่มากมาย วิธีการตรวจสอบอย่างเป็นระบบและรัดกุมของยมกนี้ ได้มอบเครื่องมืออันทรงพลังสำหรับการคิดอย่างชัดเจน ซึ่งก็ทิ้งไว้ซึ่งคำถามที่น่าขบคิดกันต่อไปครับว่า แล้วหนทางให้เกิดปัญญาจากอดีตนี้ จะสามารถเข้ามาช่วยลับคมความคิดในยุคสมัยใหม่ของเราได้อย่างไรบ้าง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงครอบงำหนทางผิดตั้งร้อยของมารเสียได้ ทรงทำลายกิเลสเครื่องตรึงใจเพียงดังตะปู ทั้งหลายเสียได้เสด็จเที่ยวไป ท่านทั้งหลายจงดูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงทำการแก้เครื่องผูกเสียได้ผู้อันกิเลสอาศัยไม่ได้และผู้ทรงจำแนกธรรมเป็นส่วนส่วน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงบอกทางมีอย่างต่างๆเพื่อเป็นเครื่องข้ามโอฆะเมื่อหนทางนั้นซึ่งเป็นทางไม่ตาย อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตรัสบอกแล้วพระสาวกทั้งหลายเป็นผู้เห็นธรรมไม่งอนงันตั้งมั่นแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงทำความรุ่งเรืองแทงตลอดซึ่งธรรมแล้ว ได้ทรงเห็นธรรมเป็นที่ก้าวล่วงทิฏฐิทั้งปวง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นครั้นทรงทราบแล้วและทรงกระทำให้แจ้งธรรมนั้นแล้ว ได้ทรงแสดงฐานะทั้งสิบอันเลิศความประมาทอะไรในธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วด้วยดีอย่างนี้อย่างนี้ จะมีแก่ผู้รู้ทั้งหลายเพราะฉะนั้นแลบุคคลพึงเป็นผู้ไม่ประมาทน้อมใจ ศึกษาในพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทุกเมื่อดังนี้